ตอนนี้ได้มีเหตุการณ์ที่เรียกว่าอาจจะเป็นอาเพศในสปป.ลาวนะคะ โดยมีการโพสต์ภาพจากสำนักข่าวของสปป.ลาว ที่ว่าตอนนี้น้ำตกตาดขะเมิดที่อำเภอปากซองแขวงจำปาสักได้กลายเป็นสีเหลือง โดยบางคนก็บอกว่านี่เป็นน้ำตกที่เป็นกระแสน้ำไหลพัดผ่าทองมา โดยเมื่อวันที่สองมีนาคมที่ผ่านมา มีผู้คนพบว่าน้ำตกแห่งนี้ได้กลายเป็นสิ่งมหัศจรรย์ มีสีเหลืองเปลี่ยนจากสีน้ำตกปกติที่จะเป็นสีขาวใสในช่วงฤดูร้อน โดยบางคนบอกว่าไม่ทราบว่ามีอะไรเกิดขึ้น ทำให้น้ำตกแห่งนี้สีเปลี่ยนไปเป็นสีแบบนี้ โดยน้ำตกแห่งนี้ตั้งอยู่ในบ้านหนองหลวงอำเภอปากซองจังหวัดจำปาสัก ที่อยู่ห่างจากเทศบาลตำบลปากซองออกไปทางทิศตะวันออกประมาณ สิบเอ็ด กิโลเมตร ซึ่งเป็นน้ำตกขนาดใหญ่และมีความสูงถึง เจ็ด ชั้นโดยมีคนลาวบางคนมาคอมเมนต์นะคะ ว่าแบบนี้เป็นทองคำไหลมาแน่ๆเลย น้ำเปลี่ยนเป็นสองสีแล้วหรอ เป็นลางที่ดีหรือเปล่าเนี่ย แบบนี้จะสามารถดึงดูดนักท่องเที่ยวเข้ามาได้หรือเปล่า เกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น ต้องชมเชยอีกแล้วหรือเปล่าเนี่ย นี่เป็นปีทองแห่งการท่องเที่ยวของลาวแล้วนะ บางคอมเมนต์ก็บอกเป็นน้ำกาแฟหรือเปล่าโดยล่าสุดก่อนหน้านี้ไม่นานนะคะ ก็ได้มีรายงานออกมาว่าชาวบ้านซำเหนือ แขวงหัวพัน เดือดร้อนมากๆ เพราะว่าปลาในน้ำที่ไหลออกมาจากบ่อขุดแร่เอิร์ธของบริษัทเหมืองแร่จากจีน ได้ลอยตายเป็นแพ โดยที่นี่เป็นแหล่งน้ำหลักที่ชาวบ้านจะต้องพึ่งพิง แต่ตอนนี้กลับไม่มีใครกล้าใช้น้ำแล้ว ก็เลยอยากจะให้หน่วยงานรัฐเข้ามาช่วยเหลือแล้วก็รีบตรวจสอบ โดยเมื่อวันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา มีสำนักข่าวของสปป.ลาว ที่ได้รับความนิยมแห่งหนึ่ง มีการรายงานโดยอ้างคลิปข้อมูลทางด้านวิชาการจากแหล่งข่าว โดยมีการระบุสาเหตุที่ทำให้เกิดปลาตายเป็นจำนวนมากในลำน้ำห้วยมัน ซึ่งเป็นสายน้ำธรรมชาติที่ไหลมาบรรจบกับลำน้ำศพแว่นที่บ้านเมืองแว่น เมืองซำเหนือ แขวงหัวพัน เพราะว่าได้รับสารเคมีที่รั่วไหลมาจากโครงการขุดค้นหาแร่หายาก หรือว่า Rare Earth ของบริษัทเหมืองแร่จากจีน โดยมีข้อมูลของนักวิชาการรายนี้ที่ระบุออกมาว่าจากการตรวจพบของตัวอย่างน้ำมีการปนเปื้อนของกรดออกซาลิก ซึ่งเป็นกรดที่มีความรุนแรงแล้วก็เป็นพิษต่อสิ่งมีชีวิตที่จะถูกนำมาใช้ในกระบวนการแยกหา Rare Earth จากดิน โดยคาดว่าการปนเปื้อนที่เกิดขึ้นนั้นมาจากระบบการจัดเก็บกรดชนิดนี้ของโครงการขุดค้น Rare Earth ที่ไม่ได้มาตรฐานจนเกิดการรั่วไหลลงสู่แม่น้ำสายธรรมชาติ โดยอย่างไรก็ตามทางด้านสื่อของพรรครัฐบาลลาวก็ยังไม่ได้มีการออกมายืนยันข้อมูลนี้ โดยระบุว่ากระบวนการในขณะนี้ยังอยู่ในขั้นตอนการตรวจสอบตัวอย่างน้ำที่เก็บได้จากลำน้ำที่เกิดปลาตาย โดยเหตุการณ์นี้ได้เริ่มเกิดขึ้นตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ ปี สองพั พันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา ซึ่งมีประชาชนชาวลาวได้แจ้งไปยังหน่วยงานปกครองท้องถิ่น บอกว่าได้พบเห็นปลาจำนวนมากลอยตายอยู่ในแพในลำน้ำห้วยมันที่ไหลมาบรรจบกับลำน้ำสกแว่น นอกจากนี้ยังพบว่าสีของสายน้ำได้มีความขุ่นมากกว่าปกติ ก็เลยอยากจะให้ช่วยส่งเจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบ เพราะว่าชาวบ้านหลายคนสงสัยว่าอาจจะเป็นผลกระทบที่มาจากโครงการขุดค้นแร่เอิร์ธของบริษัทเหมืองแร่จากจีนที่อยู่บนยอดเขาใกล้เคียงกับบริเวณนั้น นอกจากนี้ในช่วงวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา ทางด้านหนังสือพิมพ์ลาวพัฒนา ซึ่งเป็นสื่อของพรรครัฐลาว ก็ได้ออกมารายงานว่ามีนักวิชาการภาคสนามจากแผนกทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมของแขวงหัวพัน ซึ่งเข้าไปสำรวจเก็บข้อมูลในพื้นที่เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็ได้เปิดเผยว่าในลำน้ำห้วยมันมีสายน้ำสาขาหนึ่ง ชื่อว่าห้วยตาบูนที่ไหลมาจากโครงการขุดค้นแร่เอิร์ธของบริษัทลาวจีนที่มีการพัฒนาแร่หายากภาคเหนือสอง ซึ่งมีพื้นที่ครอบคลุมเขตบ้านอุทัย เมืองหัวเมือง และบ้านศพทราย บ้านทับพึ่ง เมืองซำเหนือ และบนยอดเนินที่เป็นต้นน้ำห้วยตะบูนนั้น มีโครงการขุดค้นแร่เอิร์ธที่ได้มีการขุดอ่างเก็บน้ำเอาไว้ถึงสามอ่างโดยจากการเข้าไปสำรวจก็ยังไม่มีข้อมูลที่ออกมายืนยันได้ว่าอ่างเก็บน้ำนั้นมีรอยแตกหรือว่าเกิดการรั่วไหล มีเพียงน้ำที่ไหลซึมลอดพื้นดินเล็ดลอดออกมาเพียงเล็กน้อย โดยเบื้องต้นนั้นทีมงานได้เก็บตัวอย่างจากน้ำสองจุดเพื่อนำไปตรวจสอบอย่างละเอียดอีกครั้ง และก็มีรายงานข่าวจากโทรโข่งเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์ โดยมีการระบุต่อมาว่าลำน้ำห้วยมันนั้นเป็นสายน้ำธรรมชาติหลักที่ชาวบ้านสปป.ลาวในบริเวณใกล้เคียงจำเป็นจะต้องพึ่งพิงอาศัยน้ำจากลำน้ำสายนี้ในการดำรงชีวิต ซึ่งการที่พบปลาลอยตายอยู่ในลำน้ำสายนี้ก็ได้มีการสร้างความเดือดร้อนอย่างมากให้กับชาวบ้านที่อยู่ละแวกนั้น ทำให้ไม่มีใครกล้าลงไปใช้น้ำ ก็เลยมีการเรียกร้องให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องรีบเข้าไปให้ความช่วยเหลืออย่างเร่งด่วนและรีบตรวจสอบโดยทันที ซึ่งในปัจจุบันนี้มีบริษัทเหมืองแร่จากจีนหลายแห่งได้รับสัมปทานขุดค้นหาแร่เอิร์ธหรือว่าแร่หายากที่อยู่ในหลายพื้นที่ในภาคเหนือของลาว ซึ่งแร่เอิร์ธนั้นแม้จะเป็นแร่ยุทธศาสตร์ที่มีราคาแพงที่สามารถนำไปใช้เป็นองค์ประกอบในหลายอุตสาหกรรม แต่ว่ากระบวนการขุดค้นและกระบวนการแปรรูปได้มีความสุ่มเสี่ยงอย่างมากที่จะก่อให้เกิดปัญหาต่อสิ่งแวดล้อม โดยมีชาวสปป.ลาวเข้ามาร่วมคอมเมนต์หลายคนเลยนะคะ ว่าน้ำตกแห่งนี้ก็น่าจะมีผลกระทบมาจากโครงการขุดค้นแร่แร่เอิร์ธนี่แหละ บางคนบอกว่าน้ำดูเหมือนมีกรดเกลือเยอะมาก บางคนบอกว่าใครลงไปเล่นแล้วก็หัวจะต้องสกปรกอย่างแน่นอน บางคนก็บอกว่าสีน้ำแบบนี้แสดงว่าน้ำป่ากำลังจะมาหรือเปล่า บางก็ว่าแบบนี้แสดงว่ากำลังมีโครงการทำเขื่อนแน่ๆเลย น้ำนั้นเป็นสีทอง สีน้ำแบบนี้หาดูยากนะ ลองเข้าไปร่อนทองดูไหม อาจจะมีทองหล่นลงมาก็ได้ บางคนก็บอกว่าบริษัททัวร์แย่แน่ๆเลย เกิดผลกระทบเสียหาย สีน้ำตกเป็นแบบนี้ ใครจะกล้ามาเที่ยว น้ำสีดำไปหมดแล้ว บางคอมเมนต์ก็บอกว่าเป็นการท่องเที่ยวแบบใหม่สิ น้ำนั้นกลายเป็นสีทอง ใครๆก็อยากจะเข้ามาเล่น น้ำทองได้ไหลออกมาแล้ว บางคอมเมนต์ก็บอกว่าสีน้ำแบบนี้ แสดงว่าน้ำนั้นเกิดการปนเปื้อน บางคนก็บอกว่าอาจจะกำลังมีฝนตกหนักหรือเปล่า บางก็ว่าคงจะมีการสร้างเขื่อนอย่างแน่นอน ไม่อย่างนั้นน้ำคงจะไม่เปลี่ยนสีแบบนี้หรอก บางคอมเมนต์บอกว่ามีการสร้างเขื่อนชัวร์ ปล่อยให้คนจีนเข้ามาแบบนี้ คนลาวแทบจะไม่มีที่อยู่แล้ว จะไปใช้น้ำที่ไหน แหล่งท่องเที่ยวก็ไม่มี ที่สำคัญปี สองพันยี่สิบสี่ ก็เป็นปีแห่งการท่องเที่ยวลาว แบบนี้ทัวร์นั้นเสียหายหมดบางคอมเมนต์ก็บอกว่านี่แหละคือสีของทองคำที่ปนมากับน้ำ บางคอมเมนต์ก็บอกชมเชยชมเชย เป็นของแปลก ใครๆก็อยากมาดู บางก็ว่ามีคนเอาทองมาใส่ในน้ำตก สีของน้ำก็เลยเปลี่ยนเป็นแบบนี้ บางคอมเมนต์ก็บอกว่าอย่าคิดขึ้นมาเอง เรื่องแบบนี้ถ้าเกิดไม่รู้อย่าเพิ่งพูดไป หากรู้สาเหตุจริงๆ อาจจะเป็นเรื่องที่ไม่ดีก็ได้บางคอมเมนต์ก็บอกว่ากำลังมีการเคลื่อนย้ายเสาไฟฟ้าหรือเปล่า อยู่บนยอดเขาขนาดนั้น บางคนก็บอกว่าสาเหตุหลักการที่น้ำเปลี่ยนสีเป็นแบบนี้ เพราะว่าอาจจะมีการเจาะอุโมงค์ แล้วก็มีการสร้างเขื่อนแน่ๆ บางคนก็บอกว่านี่แหละ สปป.ลาว เป็นพื้นที่แห่งสวงสวรรค์ พวกเขากำลังเอาทองใส่มาบนแม่น้ำ ทำให้น้ำเปลี่ยนสี คนลาวไม่ต้องคิดมาก เราจะรวยแล้ว บางคอมเมนต์ก็บอกว่าคนนี่แหละที่ทำให้น้ำตกเปลี่ยนสีเป็นแบบนั้น ไม่น่าแปลกใจเลยว่าน้ำแร่เป็นภัยธรรมชาติที่มนุษย์นั้นสร้างขึ้น แล้วต่อไปน้ำจะเปลี่ยนเป็นสีอะไรกัน